สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในป่านะครับ เป็นป่าค่อนข้างดิบชื้นนิดนึงเนาะเรามาเก็บสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นยาบำรุงกำลังอย่างแรงเลยนะครับ และก็เป็นสมุนไพรที่เป็นว่านมงคลด้วยนะครับ ท่านใดที่ชอบว่านมงคลด้วย ชอบสมุนไพรด้วยคลิปนี้ห้ามพลาดครับ ไปชมกันเลยครับ ชมครับวันนี้ก็มากับพี่ติ๊กนะครับ
อดบ่ได้เลยออมสินนะ
อ่าพี่ติ๊กแล้วก็พี่ป่องแป้งนะครับ ผมมาด้วยกันเหมือนเดิม อ่าคุณผู้ชมขอดูก่อนขอดูก่อน นี่นะครับ สมุนไพรของเราวันนี้ก็คือ ว่านพญาเย็นนะครับ ว่านพญาเย็นตัวนี้อย่าไปสับสนนะ กับไม้เท้าผู้เฒ่าเนาะ
ครับ ผมเคยทำผิดครับ
เออ ไม้เท้าผู้เฒ่าคนละตัวนะครับคุณผู้ชม แต่เป็นสมุนไพรเหมือนกันคุณผู้ชม นี่นะครับกำลังออกลูกเลยลูกของเขาจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะ
สุกเลยครับ
ใช่ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด สมุนไพรของเราวันนี้คือว่านพญาเย็นนะครับสรรพคุณของเขาคือช่วยให้นะครับ คนที่อยากมีกำลังบำรุงกำลังต่างๆนะครับ ต้องกินสมุนไพรชนิดนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ใบเขาจะคล้ายๆใบมะพร้าวคุณผู้ชม จะคล้ายๆกับใบมะพร้าวเลยนะครับ แต่บางคนบอกว่าใช่ว่านตาลเดี่ยวไหมไม่ใช่นะครับ คนละตัวกันนะครับ ไม่ใช่ตาลเดี่ยวนะครับ ผม นี่นะครับ ว่านพญาเย็นตัวนี้นะครับ จะเอาไปต้มน้ำดื่ม จะไปทำเป็นชาก็ได้ โดยใช้ทั้งต้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะนิยมใช้รากพี่ติ๊กมาขุดตรงนี้ดูหน่อยเร็ว แล้วก็ทางด้านความเชื่อนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าว่านตัวนี้เป็นว่านเสี่ยงดวงว่านให้โชคนะครับ ใครที่ค้าขายอยู่ทำธุรกิจอยู่นะครับ ปลูกไว้หน้าบ้าน เวลาเขาออกดอกออกผลนะครับ ตัวนี้จะช่วยให้ เราค้าขายดีขึ้นโชคดีขึ้นนะครับ หรือว่าคนที่ชอบเสี่ยงดวงก็เขาจะใช้ว่านนี้นะครับ ในการขอโชคขอลาภต่างๆ นะคุณผู้ชมนะ นี่นะครับ แต่ก็เป็นความเชื่อนะครับ ไม่ได้งมงายทางด้านสมุนไพรเราก็ใช้รากนะครับคุณผู้ชมในการเอาไปต้มน้ำดื่มนะ เห็นไหมรากของเขาตัวนี้
แต่รากเยอะครับ
นะครับ รากสวยอันนี้เราดึงขึ้นมาเร็วเกินไปเนาะ
ครับ
มันก็เลยขาดนะครับ แต่ปลูกง่ายนะคุณผู้ชม ผมเอาไปปลูกใส่กระถางแบบสวยมากนะครับ สวยแล้วมันดูแลง่ายนะครับ โตไวด้วยนะครับ
ครับ
เราจะแยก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 กอของเขาก็ได้เนาะพี่ติ๊กเนาะ
ครับเป็นกอเป็นกออยู่ครับนะครับ
แยกกอแยกเป็นกอเป็นกอเอาไปเอาไปแยกเป็นกระถางได้นะครับ
ผม
หรือว่าใครจะปลูกเป็นพุ่มเลยก็ได้
ผมชอบใบกลวยเขากลวยสวยครับ
ใช่ใบก็สวยนะครับ เราดูแลดียิ่งสวย แล้วก็เมล็ดของเขาเหมือนที่เราให้ดูเมื่อกี้นะครับ อยู่ในกระนี่อยู่ในตะกร้าตัวนี้ นะครับ เมล็ดก็จะออกเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชม อันนี้คือสุกแล้วนะครับ ตัวยังไม่สุกก็จะเป็นสีเขียวๆนิดนึงเนาะ
ครับ
เขียวๆ สวยงามคุณผู้ชมนะครับ เป็นว่านมงคลที่ผมชอบมาก แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ชอบมากอีกตัวหนึ่งนะครับ มามาดู มีอีกเยอะครับ เขาจะชอบลักษณะป่าแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ป่าที่ชุ่มชื่นหน่อยนะครับ เขาจะชอบอยู่ป่าแบบนี้ ปลูกใส่กระถางได้เลยนะครับ ปลูกใส่กระถางได้เลย แล้วเวลาเมล็ดเขาร่วงก็จะกลายเป็นต้นใหม่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยกลายเป็นต้นเล็กๆแบบนี้ นะครับ ตามป่าโคกก็มีนะครับ ป่าโคกป่าเต็งรังก็มี แต่ต้นมันจะไม่สวยเท่าป่าป่าดิบชื้นแบบนี้นะครับ ป่าดิบชื้นแบบนี้ใบเขาจะเขียวเข้มนะครับ แต่ถ้าป่าโคกลักษณะใบจะอ่อนกว่านี้ แล้วก็ก้านตัวนี้นะครับ จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ นะครับ แต่เป็นชนิดเดียวกัน เป็นชนิดเดียวกันครับผม โอ้โหคุณผู้ชม เจอต้นใหญ่เลยครับ แล้วก็มีเมล็ดด้วย นี่นะครับ สีม่วงๆสวยงามมากคุณผู้ชม นี่นะครับ ต้นใหญ่เป็นพุ่มใหญ่เลยนะครับ ว่านพญาเย็นของเรา เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับว่านพญาเย็นของเรานะครับ ทั้งเป็นว่านมงคลด้วย เป็นสมุนไพรด้วยนะครับ ใครที่ชอบสมุนไพรบำรุงกำลังนะครับ แนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม โดยใช้รากของเขานี่สังเกตดูรากนะครับ รากยาวๆแบบนี้นะครับ จะปลูกใส่กระถางหรือว่าปลูกใส่เป็นริมรั้วก็ได้นะครับ แต่ถ้าปลูกใส่กระถางเหมือนเขาจะโตเร็วนะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะชอบความชื้นครับผม ก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไมค์ออมสินขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ